ออกอาการซึมกันเลยทีเดียวค่ะหนุ่มโจ๊ก อัครินทร์นะคะหลังถูกถามถึงน้องแฟรี่ ลูกสาววัยน่ารักน่าชังกับอดีตรักหลิวมนัสวี ว่าได้มีปะหน้าเจอกันบ้างไหมซึ่งเจ้าตัวก็แบไตเลยนะ บอกว่าไม่ได้เห็นหน้าน้องมาร่วม หก เดือนแล้ว เพราะมีปัญหาขัดแย้งกับคุณหลิวนิดหน่อย แต่ก็จะพยายามเคลียร์ให้ลงตัวอยู่ค่ะ
ผมพูดสั้นๆนะครับ ผมได้เจอน้องหกเดือนแล้ว มีเรื่องนิดหน่อยครับ ก็ตอนนี้พยายามเดี๋ยวจะกลับไปคุยเขาอยากพาน้องไปเที่ยว พูดแค่นี้แล้วกัน คิดถึงครับ ไม่ได้โทรครับ ก็เดี๋ยวว่าอยากพาเขาไปทะเล อืม ก็ต้องไปขอคุณแม่เขา ถ้าไปด้วยกันก็ไปได้ แต่ผมยังไม่ได้บอกเขานะ เพราะว่าคิดว่าแผนทำงานเสร็จแล้วน่าจะพาไป ไม่นานหรอกครับ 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 คุยมันคุย ผมว่าเชื่อว่าเขาก็รับฟังอยู่แล้วล่ะ ครับเร็วๆนี้ผมพยายามหาเงินให้น้องอยู่ ครับ ตอนนี้ก็มีเงินก็ใส่บัญชีให้น้องตลอด ผมไม่ได้ให้ทางพี่หลิวครับ ผมเปิดบัญชีของของชื่อน้องเองครับ
แล้วกับข่าวเมาส์สาวหลิวมีหนุ่มตาน้ำข้าวมาแจกขนมจีบเนี่ยอันนี้หนุ่มโจ๊กจะว่ายังไงคะ
ได้ยินมาเหมือนกัน ได้ยินมาเหมือนกัน ยังไม่ได้ถามเขาครับ ยังไม่ได้ถามจะมีเพื่อนเล่าให้ฟัง ถ้าเกิดเขาโอเคก็โอเคครับ <laughs> ขอให้เขาโอเคแล้วกัน
ถ้าหลิวโอเคโจ๊กก็โอเคค่ะ ก็แหมคนเคย love กันนี่นาว่าไงก็ว่าตามกันค่ะ
กล้องกล้องกล้อง